พิเศษแล้วมีค่า รัสเซีย รอจะกลับแล้ว
เดี๋ยวรวมๆกันตรงนู้นเดี๋ยวสัมภาษณ์ อะไรครับ
ดีใจค่ะ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศด้วยค่ะ ต้องเตรียมตัวซ้อมให้หนักกว่านี้อะค่ะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจที่ทุกๆคนมอบให้นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ไปแข่งและได้เหรียญกลับมาค่ะ
แฟนๆชาวไทยติดตามกีฬาคนพิการให้เยอะขึ้นครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นกีฬาคนพิการคนปกติก็ ต่างสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติเช่นกันครับ